สวัสดีครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาพยากรณ์อากาศนะครับ เพราะว่าอากาศช่วงนี้นี่ มันจะมีฝนมาอีกแล้วนะครับ พี่น้องมีฝน มีฝนแล้วก็จะมีลมมานะครับ ก็จะมีลมหนาวนะครับ มาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากมีฝนเด้อเราก็จะมาดูกันว่า ฝนมันสิมามือใดครับ แต่ก็ลมมันสิมามือใดนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ พี่น้องครับ ก็ไปดูที่ windy dot com นะครับ ไปดูนะครับนี่ นี่นะครับ ก็จะมาดูฝนเลยนะครับ ฝนมันจะมาวันพุธนะครับ นี่วันพุธ อันนี้เป็นเป็นลมอยู่นะครับ เรามาดูฝนครับ นี่ครับวันพุธเวลาประมาณเที่ยงก็ฝนตกประมาณนี้แหละนะครับ นี่แถวภาคกลางตกอยู่นะครับ ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกภาคใต้เด้อนะครับ มาดูช่วงบ่ายๆครับบ่ายๆฝนเริ่มตกหนักนะครับนี่แถวนี่แหละครับ ประจวบคีรีขันธ์นี่แถวนี้ตกนะครับ เพชรบุรีภาคกลางครับตกนะครับ วันพุธนะครับ วันพุธ สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกาก็ตกอยู่แถวนี้แหละครับนี่โคราชก็ตกอยู่ด้วยครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นโคราชนะครับ แล้วก็มันจะตกอยู่โซนนี้แหละนะครับ โคราช พระนครศรีอยุธยา สระแก้ว กรุงเทพนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันพุธนะครับ ประมาณสักประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ช่วงเย็นๆนะครับ มันจะเริ่มมาตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วนะครับเนี่ย ตอนบนก็นิดหน่อยนะครับ ตอนบนแถวเวียงจันทร์แถวอุดรธานีนะครับ ตอนล่างก็จะตกแถวอุบลนะครับ ศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับ ตกแถวนี้แหละนะครับ วันพุธนะครับ ฝนจะมาอยู่สองวันนะครับ เพราะว่ามันมีลม ลมร้อนปะทะกับลมหนาวนะครับ มันทำให้เกิดพายุฝนนะครับ ลมหัวกุดนะครับ พี่น้องครับ มันมีลมหัวกุดหมุนอยู่แถวนี้เลยครับ อีสานตอนล่างครับ เตรียมตัวเลยนะครับ วันพุธนะครับ สองทุ่มนะครับ สองทุ่มก็ตกอยู่แถวอุบลนะครับ แถวมุกดาหารนะครับ แถวนครพนมนี่นะครับ แถวทางนี้แหละ แถวริมโขงนะครับ ประมาณสองทุ่มนะครับ เข้าสู่วันพฤหัสนะครับ เช้าวันใหม่เป็นวันพฤหัสตอนเช้านี่ก็ตกอยู่แถวอุบลนะครับ เอ้ยไม่ใช่อุบล แถวร้อยเอ็ดนะครับ มาวันพฤหัสแล้วนะครับ มันจะตกสองวันนะครับ วันพฤหัสนะครับ ช่วงเช้าๆก็แถวสุรินทร์นะครับ แถวนี่แหละนะครับแถวชายแดนเขมรสุรินทร์นะครับแล้วก็ ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นมหาสารคามนะครับตรงนี้นี่นะครับ มหาสารคามมหาบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์มหาสารคามครับช่วงตีสามครับ หกโมงเช้านะครับหกโมงเช้าก็กระจายตัวอยู่ศรีเกษนะครับแล้วก็ชัยภูมิบัวใหญ่นะครับ สิบนาฬิกาวันพฤหัสก็ไม่ค่อยมีฝนนะครับจะมีอีกทีก็ช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆนี่ ช่วง สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปก็แล้วกันนะครับช่วงบ่ายๆมา ก็จะเป็นแถวโคราชนะครับแถวคอนบุรีอะไรแถว <laughs> สระแก้วนะครับ <coughs> ขออภัยครับ มีแถวสระแก้วนะครับ นะครับวันพฤหัสแล้วนะครับวันพฤหัสที่สิบสามมีนาคมนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาก็ฝนมาตกที่โคราชแล้วนะครับสระแก้วฝนก็จะ มาที่สระแก้วพระนครศรีอยุธยากรุงเทพนะครับประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีแถวนี้ลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนช่วงเย็นๆ สิบเจ็ดนาฬิกาก็อาจจะมีแถวสุรินทร์นะครับนี่สุรินทร์นะครับ แถวนี้เลยครับสุรินทร์ศรีเกษบุรีรัมย์นะครับตรงนี้แหละนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ นะครับ พอประมาณ ยี่สิบนาฬิกาฝนก็มาทางทิศตะวันออกเลยครับแถวอุบลนะครับ พอวันศุกร์ฝนเริ่มหมดแล้วครับไม่มีฝนนะครับวันศุกร์ ไม่ค่อยมีฝนแล้วครับวันศุกร์วันเสาร์นะครับ ฝนก็จะหมดนะครับฝนก็จะตกอยู่สองวันคือวันไหนครับ วันพฤหัสกับไอ้วันพุธกับวันพฤหัสนะครับช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆของวันพุธนี่ ไปหาวันพฤหัสตอนเย็นเลยนะครับก็ตกแล้วแต่พื้นที่พื้นที่ไหนตกก่อนก็ อาจจะ ช่วงหลังอาจจะไม่ตกพื้นที่ไหนตกหลังก็ช่วงหลังค่อยตกนะครับ นี่ ก็จะตกอยู่ประมาณนี้นะครับวันพุธนะครับที่ที่สิบสองนะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีที่สิบสามนะครับ ก็จะมีฝนมีลมหัวกุดด้วยครับพี่น้องต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่นะครับพี่น้องชาวว่าวของเรานะครับหลังจากฝนตกเสร็จแล้วมันก็จะมีลมมานะครับพี่น้องครับ มันจะมาวันไหนครับลมทีนี้นะครับ พยากรณ์อากาศว่าลมจะมาวันอาทิตย์ครับนี่วันอาทิตย์แนวแนว เห็นไหมครับลมเริ่มมาแล้วนะครับเป็นลมเริ่มมาแล้วนะครับวันอาทิตย์ เวลาสิบห้าเราไปดู ลมนะครับไปดูลมนะครับ นี่ลมเริ่มมาแล้วเขียวเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยว ดูจากตอนตอนแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์เลยนะครับทีดูปืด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 ลมเข้ามาแล้วสิบสอง สิบสามลมมาแล้วครับลมเริ่มมาลมจะเริ่มมาวันอาทิตย์นะครับนี่มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับลมนะครับ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต refresh หน่อยนะครับเพราะว่ามันขึ้น มันไม่เห็นเส้นความกดอากาศนะครับ วันอาทิตย์นะครับ นี่วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีลมมานะครับนี่ ก็พีดูนะครับวันอาทิตย์ลมมานะครับนี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาหาภาค ภาคตะวันออกครับนี่มาครับวัน อาทิตย์วันจันทร์นะครับ ลมก็มานะครับ นี่นะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ อังคารนะครับพุธพฤหัสศุกร์นะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือก็มาเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่ครับ ครับ เขียวเขียวนี่ก็คือลมนะครับเนี่ยลมนะครับลมมา เมื่อลมมามันก็ไม่มีฝนสิครับเพราะว่ามันอาจจะมีฝนอยู่แถวนี้แถวกรุงเทพแถวอะไรตรงนี้แต่ภาคอีสานมันจะไม่ค่อยมีฝนเพราะว่าลมหนาวเป็นลมหนาวนะครับลมชุดนี้นะครับ ก็มาถึงวัน ศุกร์วันเสาร์นั่นแหละนะครับจากวันอาทิตย์ที่สิบหกถึงวันศุกร์วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนั่นแหละนะครับ นะ อันนี้ก็ ก็เป็นลมนะครับลมก็จะเริ่มมาวันไหนครับวันอาทิตย์ที่สิบหกครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับพื้นที่ทางอุบลอาจจะได้ได้หลายวันกว่านั้นอีกอาจจะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็ยังพอมีลมอยู่นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ต่อไปเราจะมาดูพื้นที่แต่ละพื้นที่ว่ามันมีลมมาความเร็วเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็มาดูที่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะดูแค่สองอำเภอเด้อวันนี้ดูชุมพลบุรีและก็ดูที่เขมราชอุบลนะครับเพราะว่าผมอยู่ชุมพลบุรีสุรินทร์นะครับก็ ดูนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงก็ประมาณใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับทั้งลมทั้งฝนก็ใกล้เคียงกันกับที่ชุมพลบุรีสุรินทร์พี่น้องร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นะครับสารคามศรีเกษก็ใกล้ๆใกล้ๆเคียงกันนะครับ มาดูวันเห็นไหมครับเนี่ยวันพุธนี่พายุฝนในตอนกลางวันเห็นไหมครับเนี่ย วันพุธนะครับชุมพลบุรีนะครับนี่ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์วันพุธที่สิบสองตามพยากรณ์อากาศที่ผมพยากรณ์เลยนะครับพายุฝนในตอนกลางวันนะครับแล้วก็ลมใต้อีกนะครับแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงวันพฤหัสก็พายุฝนครับนี่นะครับพายุฝนเลยนะครับ สองวันนะครับพุธกับพฤหัส ต่อมาเราก็จะมาเลื่อนวันที่ลมมา นี่ครับวันอาทิตย์เห็นไหมครับลมเริ่มมาแล้ว กลางวันได้สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นลมหนาวนะครับอุณหภูมิก็ลดลงครับจากเมื่อก่อนสามสิบหก สามสิบเจ็ดครับ แล้วก็ลดต่ำสุดก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแต่ว่ามาถึงวันอาทิตย์นี่ ก็เหลืออยู่สามสิบห้าแล้วก็ต่ำสุดยี่สิบองศานะครับ กลางคืนดูลมกลางคืนกลางวันสิบสามนะครับกลางคืนที่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ปล่อยว่าวได้สบายมากนะครับไม่มีฝนนะครับ วันจันทร์อุณหภูมิก็ลดลงอีกครับเหลืออยู่สิบเก้าองศาครับก็อากาศเย็นนะครับ แล้วก็ลมกลางวันสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลมกลางคืนสิบห้ากิโลเมตรนะครับก็ปล่อยว่าวได้นะครับ ต่อไปวันอังคารที่สิบแปดนะครับ ลมกลางวันนะครับลมกลางวันที่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ลมกลางคืนที่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับวันอังคารที่สิบแปดนะครับ ต่อไปเรามาดูวันพุธที่สิบเก้าครับนี่ลมกลางวันสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็อุณหภูมิสิบแปดนะครับตอนเช้านี่สิบแปดหนาวนะครับ แล้วก็ลมกลางคืนครับสิบแปดกิโลเมตร กลางวันสิบเก้ากลางคืนสิบแปดนะครับก็เป็นลมหนาวปล่อยว่าวได้สบายครับ วันพฤหัสก็สิบเก้าองศาครับต่ำสุดนะครับ ลมกลางวันก็สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็กลางคืนก็สิบห้าครับวันศุกร์ อุณหภูมิยี่สิบนะครับกลางวันสิบสี่นะครับ กลางคืนสิบสี่เหมือนกันครับก็ปล่อยว่าวได้ตั้งแต่อาทิตย์ถึงศุกร์นะครับส่วนวันเสาร์ก็อาจจะได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าลมกลางวันแค่สิบสามกลางคืนก็สิบเอ็ดนะครับสำหรับพื้นที่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์แล้วก็พื้นที่ใกล้ๆใกล้เคียงกับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ประมาณนี้ต่อไปเราจะมาดูพื้นที่ที่มีลมแรงนะครับลมแรงมากเลยนะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีอุบลราชธานีเขาก็จะลมแรงตลอดนะครับลมแรงกว่าเพื่อนเพราะว่าเขาอยู่ติดฝั่งโขงอยู่ใกล้ประเทศจีนนะครับหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นก็แผ่ลงมาได้ ได้เร็วกว่าเพื่อนแล้วก็ได้นานกว่าเพื่อนนะครับไปดูที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ขึ้นแล้วเขมราฐพอดีผมเคยเข้าไว้เขมราฐนะครับ มาดูฝนตกวันไหนของเขาตกวันพุธเหมือนกันครับพุธฝนตกในตอนกลางวันนะครับแล้วก็พฤหัสเหมือนกันครับที่ผมพยากรณ์ไว้ก็คือ จะมีฝนในวันพุธและก็วันพฤหัสและก็ลมก็จะมาในวันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์ลมซุปเปอร์นรกแตกมาแล้วครับลมนรกแตกนะครับของ เขมราฐอุบลครับยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงกลางวันครับกลางคืน ยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันครับเป็นลมหนาวนะครับอุณหภูมิเขาก็สิบแปดองศาครับหนาวนะครับนี่เขมราฐนะครับ วันจันทร์ ยี่สิบห้าครับกลางวัน ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกลางคืนยี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วันอังคาร นะครับสิบแปดองศานะครับและก็ลมกลางวันก็สิบไอ้ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับปล่อยว่าวได้สบายกลางคืนยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยี่สิบหกกิโลเมตรถือว่าลมแรงนะครับ ลมแรงเลยนะครับว่าวที่จะขึ้นต้องเป็นว่าวปีกแข็งนะครับ วันพุธก็สิบแปดองศานะครับและก็ลมกลางวันก็แรงครับยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ลมกลางคืน ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับปล่อยว่าวได้สบายนะครับวันพฤหัสบดีนะครับกลางวันยี่สิบสามครับ กลางวันยี่สิบสามกลางคืนยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนะครับ วันศุกร์กลางวันยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดกลางคืน ยี่สิบเอ็ดนะครับ วันเสาร์กลางวันยี่สิบนะครับยี่สิบกลางคืนสิบเก้าก็ปล่อยว่าวได้สบายครับ วันอาทิตย์กลางวันสิบสี่กลางคืนสิบสี่นะครับ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับนี่ กลางวันสิบสี่กลางคืนก็สิบสี่นะครับเห็นไหมเขมราฐอุบลปล่อยได้ทุกวันเลยตั้งแต่วันนี้แหละครับวันที่สิบหกวันอาทิตย์ที่สิบหกถึงวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ครับปล่อยว่าวได้นานเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับส่วนพื้นที่ใกล้เคียงอุบลก็ลมแรงครับศรีสะเกษก็ลมแรงกว่าสุรินทร์นะครับสุรินทร์ก็ลมแรงกว่าบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ลมแรงกว่าโคราชก็ไล่ลงมาตามนี้ แถวที่ลมแรงก็คือแถวอุบลแถวอำนาจ แถวมุกดาหารแถวยโสธรพวกนี้จะลมแรงอยู่ติดฝั่งโขงครับพวกนี้ลมแรงนะครับ ลมแรงรองมาก็เป็นศรีเกษครับร้อยเอ็ดสารคามสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์โคราชก็ลดหลั่นลงมานะครับก็แล้วแต่พื้นที่ไหนที่อยู่ใกล้ประเทศจีนอยู่ใกล้ฝั่งโขงมากก็จะมีลมแรงนะครับเพราะฉะนั้น ก็เตรียมรับมือกับฝนนะครับฝนก็จะมาวันพุธนะครับที่สิบสองแล้วก็วันพฤหัสบดีที่สิบสามนะครับส่วนลม ลมที่จะปล่อยว่าวได้ลมหนาวก็วันที่สิบหกนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ วันอาทิตย์ที่สิบหกนะครับเริ่มปล่อยว่าวได้สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามสำหรับ อุบลราชธานีครับโอเคครับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาพยากรณ์อากาศมาดูว่ามันจะแม่นไหมนะครับตามที่ผมพยากรณ์ไว้นะครับฝนก็จะตกพุธพฤหัสนะครับและหลังจากนั้นลมก็จะมาวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้หนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับถ้าพี่น้องนะครับชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปคลิปนี้ก็ bye bye เท่าก็สอครับ bye bye เท่าก็สอลาพี่ลาน้องเลยสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี